อาจารย์ทันมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูดวงฟรีให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ มาดูเรื่องของการเงินงาน ความรักและภาพรวมกันนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ ในช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ใช้จ่าย อย่างมีความสุขค่ะ การใช้จ่ายแบบนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าชอบ ก็ซื้อ หรือว่ามีการใช้จ่ายเงินไปอย่าง ที่อาจจะไม่ได้ระมัดระวังนะคะ เป็นไปตามความชอบ เป็นไปตามความสุขค่ะ เพราะฉะนั้นก็ให้ รอบคอบนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้ออะไรก็ให้มีความสุขอย่างรอบคอบแล้วกันนะคะ ในเรื่องของการงานค่ะ ขอให้คุณรักในงานที่ทำนะคะ เพราะว่าถ้าคุณรักในงานที่ทำค่ะ งานนั้นจะยิ่งสร้าง ความมั่นคงและสร้างความประสบความสำเร็จให้กับคุณนะคะ สิ่งต่างๆที่คุณทำค่ะ งานต่างๆที่คุณทำนะคะ ต้องมีใจรัก ต้องมีความรักในสัมมาอาชีพนั้นนะคะ ถึงจะเกิดประโยชน์กับคุณมากที่สุดค่ะ ก่อให้เกิดความมั่นคงในเรื่องของการงานนะคะ ในเรื่องของความรักค่ะ ในช่วงนี้คุณที่เป็นคนโสดนะคะ อาจจะ ดูกันดีๆนะคะ ถ้าใครที่มาชื่นชอบหรือใครที่เข้ามาจีบนะคะ ก็อาจจะมีการศึกษาข้อมูลหรือดูพื้นฐาน ความเข้าใจการเข้ากันได้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นครอบครัวที่อบอุ่นในอนาคตนะคะ ส่วนใครที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ ดีค่ะ คือยังชื่นชอบยังมีความสุขในสิ่งที่ครอบครัวกำลังทำนะคะ หรือว่าพึงพอใจในระดับที่เป็นปกติค่ะ เพราะฉะนั้นการที่จะหมั่นสร้างความรักสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวนะคะ ก็ ให้อาศัย การเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันค่ะ ทุกอย่างจะผ่านไปได้ค่ะ โดยเป็นครอบครัวที่มีความสุขและก็อบอุ่นนะคะ ในภาพรวมค่ะ ไม่ว่าจะมีปัญหาหรือเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ ขอให้ คนสองคนหรือว่า คุณปรึกษาพูดคุยกันนะคะ ทุกๆอย่างที่จะผ่านไปได้ด้วยความสัมพันธ์ที่ดีด้วยการปรึกษาด้วยการหาเพื่อนคู่คิดหรือหาคนที่เป็นที่ปรึกษาให้กับคุณนะคะ ความ รู้หรือสิ่งต่างๆ หรือเกณฑ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นจะผ่านไปได้ด้วย ดีค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับใครที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทันด้วยนะคะ สำหรับใครที่สนใจที่จะดูดวงส่วนตัว เปลี่ยนเบอร์มือถือเบอร์มงคล หรือพิธีกรรมบวงสรวงตั้งศาลใดๆนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ตามด้านล่างเลยค่ะ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ เนื้องอก มะเร็ง ซีสต์ ต่อมลูกหมาก หรือโรคอื่นๆนะคะ เรามีสารอาหารออร์แกนิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งผลิตจากหญ้าลายค่ะ เป็นอาหารที่มาจากอเมริกานะคะ เป็นสารอาหารที่มาจากอเมริกา ได้รับมาตรฐาน ทั่วโลกนะคะ เป็นมาตรฐานที่สุดยอดมากๆค่ะ เพราะฉะนั้น ปรึกษา ได้เลยนะคะ พบกันที่ความสุขและความสำเร็จกับอาจารย์ทันมโนธรรม นักพัฒนาจิตเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีความสุขอย่างยั่งยืน และนักโหราศาสตร์มืออาชีพ สวัสดีค่ะ